ท่านนะครับผม สวัสดีตอนเช้า กับบรรยากาศเย็น ปากผมสั่นเลยครับ มาอาบน้ำแต่เช้าแล้วพี่เลิศโอเคเดี๋ยวแม่เดี๋ยวให้แม่มาพูดรอก่อน ขึ้นไปฉีดน้ำให้แม่ก่อนมามาขึ้นไปฉีดเอง ไม่ขึ้นไปฉีดก็แล้วแต่มา เราท่านเอาไปติดล้างเอาไว้ให้พ่อก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี อีกรอบนะคะ ตอนนี้กำลังอาบน้ำนะคะ เตรียมตัว จะไปที่วงเวียนครูประกำนะคะ ตอนนี้กำลังรอแม่อาบน้ำอยู่นะคะ แม่เพิ่งอาบน้ำอืมเอาซ้อมใหญ่แล้วจะไปพรุ่งนี้ด้วยจะไปบ้าน จะไปบ้านน้องดาว ไม่ใช่น้องดาวไปละบอสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ หนาวค่ะหนาว พี่เลิศหนาวนะคะ <laughs> เขานัดเช้านะคะหกโมงอันนี้มันหกโมงครึ่งแล้วนะคะนี่ อืมถ้าพ่อใหญ่สีถ้าพ่อใหญ่ยังก็ทำใจนะคะมาแล้วค่ะนู่นนะคะพ่อใหญ่ทำใจเดินมาแล้วนะคะ สูงมากนะคะ มาได้อยูรัดมาได้อยูนี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ทำใจคือบ่อาบน้ำ
ไปอาบน้ำซะแต่ไปทั้งอ้อมทางละจังกัน
โอ้พ่อใหญ่จะไปอาบน้ำสระนะคะ เลยลัด เลยเดินลัดบ้านน้องเลิศรักนะ
อาบน้ำสายยางไม่ได้มันเย็น
อันนี้บ้านเลิศลักษณ์คือทางลัดนะคะ ทางลัดพ่อใหญ่ทำใจมาแล้วจ้ะ
เห็นเห็นแต่ปลาขยงน้อยมันอย่างมามันวิ่งบ่อยนะ
<laughs>
เลยนำก้นมันมา
โอ้ปลากระเยงนะคะปลากระเยงเดินเดินเดินลัดบ่อยนะคะพ่อใหญ่ทำใจเลยรู้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ พี่รัตดาเมนบออน <laughs> แม่ <laughs> อาโตเอลขึ้นก่อนไม่รู้ L L A L A T D A เออเอาดีใจจะได้ไปร่วมงานกับเพื่อนนะคะ ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบหก เชือกนะคะ วันนี้นะคะ
เอาถ่ายก่อนถ่ายจุดก่อนถ่าย
สวัสดีกับพี่นาราลี
ถ่ายจุดถ่ายจุดถ่ายจุด ใส่จุดใส่จุด
หลังแป๊บเป็นเลือด
เย็นค่ะเย็นค่ะแม่ค่ะเย็นเย็นค่ะลูกลูกชายเย็นมากนะคะพ่ออาบน้ำให้ตัวสั่น อืมถูกใจมากอยู่กับพ่อ
เราแล้วอ้วนเย็นดอกเดี๋ยวดอกแล้ว
เอาเลยข้อหัวพ่อใหญ่เลยขอกินหน่อยขอกินหน่อย เออปะมือกันด้วย ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> แม่อันเองค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปบ้านน้องดาวนะคะพรุ่งนี้เด็กๆก็จะไปบ้านน้องดาว โอ้ชายเลิศรักอาบน้ำทำไมขาไม่เปียก
หนาวหนาว
พ่อมีหรอบอก แต่
นั่นละอยู่ไหนวะ
อ่าไปแล้วตามตูดพ่อไปเลยไปเลยไปน้ำก้นรถพุ่นอ่ะเอาแพ้มาให้พี่โอนน้ำ เพื่อนเพื่อนก็ทยอยกันไปแล้วนะคะนุ่น เยอะมาก ทั้งช้างตกงานและไม่ตกงานนะคะอยู่ร่วมกัน ก็ว่าหายดีอยู่นะคะรอแต่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันพระนะคะอาจารย์ ท่านบอกว่า
เมื่อเมื่อเช้ายังยังแสดงละครอยู่เลย
แสดงละครอะไรเดินเจ็บขาบอก โอ้
เมื่อเช้าแสดง
พ่อว่าเมื่อเช้าเดินเดินแสดงละครพี่อ้นว่าเดินลากขา แสดงเก่งเนาะเหมือนน้องเลย ส่วนทางนี้ก็อาบน้ำให้นะคะอาบน้ำให้แม่นิโคอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าไปลงสระช้างเยอะมากนะคะก็เลย ถ้าแม่จะลงสระลูกก็ต้องยืนรอนะคะ พ่อเหรอวะนายมันสวยแห้งล่ะ
ไหนอยู่ตัวพ่อ
มูเพิ่นไปหมดล่ะ ลูกตัวดำนะครับแม่ตัวแดง ไหนว่าแสดงละคร
ขาขึ้น
แสดงละครจริง
ลงเลย
อึ๊บ
ลง ลงเออเอาถอย
<laughs> ควรทุกท่านนะคะให้ใส่ผ้าสโลงนะคะ ใส่ชุด ชุดชาวกวยนะคะ ค่ะพี่ปูพี่บัวกำลังอาบน้ำนะคะไม่ใช่ไปละบอหายเหรอ พี่บัวไปละบอ ไปละวะ สวัสดีค่ะแม่นานะสวัสดีนะคะหนาวค่ะหนาว เริ่มลมแล้วนะคะ อ่ะ ถ้ากวนได้แล้วนะคะข้ากวน โอ้พี่บัวอาบน้ำเสร็จแล้วลูก เพื่อของกินนะคะผมทำได้ทุกอย่าง เดินค่ะพี่ธนวัฒน์เดินค่ะช้างตั้งสองร้อยยี่สิบหกเชือกนะคะ เราจะไปที่วงเวียนครูประกรรมนะคะ วันที่วันเสาร์ก็จะไปที่ วังทะลุนะคะวันเสาร์จะไปที่วังทะลุ บ้านแม่อั้นไปสองเชือกนะคะ <laughs>
ย่ำเท้าย่ำเท้า ย่ำเท้าก่อน ย่ำเท้า
เสร็จจากนั้นก็จะไปโรงเรียนนะคะกลับจากที่มาแต่ลานครูประกรรมนะคะก็จะไปโรงเรียน
พักก่อนเร็ว พักก่อน
หนาวค่ะพี่ธนาวัฒน์หนาวค่ะ เอาไปไปมือเพิ่นไปหมดละสั่งหน่อยน้ำยางประท่านเพิ่น <laughs> ไม่ได้ไปนะคะพี่ธนาวัฒน์ พ่อดอยไม่ได้ไปนะคะไม่รู้ว่าพ่อลุนเอาตัวไหนไปสงสัยจะเอาไทยฟุกหรือแก้วตาไปนะคะ โอ้ ไทยฟุกก็ไปไม่ได้ เอาเอาพี่นพนะคะพี่นพกับแก้วตาไปนะคะนู่น ไปแล้วนู่นค่ะ
อ๋อมีอยู่
ค่ะเต้นแต่เช้านะคะวันนี้เต้นแต่เช้า นู่นค่ะ บ้านพ่อดอยไปสี่โอ้โอ้โอ้ นั่นนั่นนั่นลักกอไผ่ข่อยอีกแล้วลักกอไผ่ข่อยอีกแล้วนั่นนั่น ใช่ค่ะชัยฟุกตกมันค่ะ จะได้ไปแต่แค่น้องแก้วตานะคะกับ พี่นพลักษ์ ส่วนเลิศลักษณ์อะ เอาขอเครื่องขอหน่อย
พอตัว
ขอเครื่องขอหน่อย
เอ้ยไปพร้อมพี่เป๊ปซี่ก็ได้ ไปพร้อมพี่บัวป่ะพ่อ เอ้า ใช่ครับผมวันนี้ถอดเสื้อโต้ลมหนาว พี่เป๊ปซี่ โอ้ ครับ แม่ พาสลงอยู่นี่ละตี เสียงไปในห้อง เสียงไปในห้องกันเนาะ หวานมานี่มา ไปพร้อมพี่บัวครับแม่แม่ไปพ่อไปพร้อมพี่บัว โอ้ไปไปฝั่งนู้นดีกว่าไปฝั่งนู้นดีกว่าพ่อ สวัสดีครับพี่แลน
อยู่ข้างใน ผมยังไม่สนเลยแล้ว
ไม่ได้ไปครับผมเจ๊ไฟไม่ได้ไป เพราะว่าตาสมพรจะรีบ ทำบ้านให้ อ่า ตาหำให้เสร็จนะครับผม จะรีบทำบ้านให้นาหำให้เสร็จเร็วๆนะครับผม ยังไม่มีช่างมาทำบ้านให้เขานะครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้กลับตอนไหน เนาะ
ทำไม
<laughs> โอ้ยเดินไปก็พายล้มไปครับแม่แม่
ไอ้
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวพ่อ บอกมาติ เอ้ออกมาแล้วไป มา
สมุนสมุนสมุน
นาโนก็ไปนะครับผมนาโน เอ้ยพี่บัวมาแล้ว เออเออเออดูดูดูทักทายพี่บัวอยู่เลยเออขาสั่นขาสั่น
เอาไงเริ่มทุกคน
ขาสั่นแล้วไปพี่บัวไปลูกไป
อย่าว่าดูถูกอยู่เลยเด้อ
ไปเดี๋ยวตัวใหญ่เดินเดินได้
ผมมีเงินสามหมื่นเขาซื้อได้บูชาได้บ่ครับ
อะเฮ้ย
บูชาได้ผมผมบูชาได้ บ่ได้เขาซื้อเขายังนะเขาบูชา
เอ้ยวะเดี๋ยว ตัวใหญ่ของเขายังหลัง
บูชา สวัสดีครับทุกท่านยามเช้า สวัสดีสวัสดี สวัสดีทุกคน ภูช้างเต็มเลย
โอเคเนาะแม่แม่ ไปกับบัดดี้ โอเคครับเดี๋ยว เราเจอกันอยู่นู่นดีกว่าผมกลัวโทรศัพท์ร้อน
เอ้ามาไม่บ่
มาไหม
มาไหมมาไหม
อ้วนเอายางไกลๆเลยก็ได้อ้วนเอาไปยังดอก ครึ่งตัวหน่อยตัวเนี้ยเอา
อ๋อเดี๋ยวพ่อไปยัง
ยังยันยังประทันพี่บัวแล้ว โอเคเอาคลิปหน้าเจอกันนะครับแม่แม่
น้องหนูน้องหนู
อย่าลืมนะครับคลิปหน้าเจอกันเนาะ บ๊ายบายครับ